สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป เดี๋ยวคลิปนี้จะพาน้องซ่ามาเติมน้ำมันนะ รอบนี้เปลี่ยนปั๊มฮะเดี๋ยวจะใช้ของ พี ที นะ เป็นครั้งแรกนะที่ผมจะใช้ พี ที น้ำมันเหลือหนึ่งขีดนะ เก้าห้า สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ดนะเก้าห้าอยู่ไหนเนาะ เก้าห้าอยู่นี่ฮะ ครั้งแรกนะที่ใช้ พี ที สแกนได้ปะ อ่าได้นะเก้าห้าเต็มถัง สามเจ็ดป่ะ เอาเลยแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เห็นว่าใกล้จะเต็มเลยสามแปดได้อยู่มั้ง จะได้ไม่ต้องทอนยากไง สามแปดนะโอเค สามแปดสิบ ทางนี้ทางนี้ <laughs>
เรียบร้อยจ้ะพี่
เรียบร้อยฮะ สามแปดศูนย์ทุกคน อ่ะโอเคเสร็จสับเรียบร้อยฮะสามร้อยแปดสิบบาทนะสำหรับน้องซ่า เดี๋ยวไปสรุปค่าใช้จ่ายนะเอ้ยสรุปค่าใช้จ่ายสรุปว่าทริปนี้วิ่งได้กี่กิโลนะทุกคน ก็น้ำมันปั๊มสีฟ้านะเพียวๆเลยวิ่งได้ สองร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ด นะค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปด โอ้โห เออก็ยังโอเคถึงอย่างน้อยก็ถึงสองร้อยห้าสิบอ่ะแต่รอบนี้เป็นรอบแรกนะที่ผมเติมปั๊มสีเขียวอะปั๊ม พี ที นี่ ไม่รู้ว่าจะดีหรือว่าแย่นะหรือว่าใกล้เคียงกันอ่ะโอเคเดี๋ยว reset trip ก่อน Info A ฮะค้างไว้ โอเคจะได้เท่าไหร่เนาะอุ้ยวันนี้ บรรยากาศดีมากทุกคนสวยมาก นะ โอเคทุกคนเสร็จสับเรียบร้อย วิวปั๊มพีทีกับวิวบรรยากาศสวยๆอะเขาเขียวอะข้างหน้า สวยมากครับวันนี้วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะแล้วก็เปลี่ยนปั๊มด้วย รอบแรกอะครั้งแรกที่ผมเติมเติมปั๊มพีทีนะ เฮ้ยถ้าปั๊มนี้วิ่งได้เยอะก็ ไม่แน่อาจจะเติมปั๊มนี้ ยาวๆเลย ทดสอบมาแล้วสามปั๊มอะ ปั๊มสีฟ้าปั๊มตราดาว ใกล้เคียงฮะไม่ต่างกันเยอะเดี๋ยวมาลองปั๊มพีทีบ้างว่าจะเป็นอย่างไรนะโอเคออกเดินทางกัน โอ้โหเปียกหมดเลย บรรยากาศวันนี้ที่ชลบุรีฮะชุ่มฉ่ำฮะ เอ้ยยังเหลือปั๊มนี้ด้วย ปั๊มใบจาก <laughs> ไปเที่ยวนี้ไหมทุกคน พาไปเที่ยวเขาเขียวดีกว่า บรรยากาศดีครับวันนี้ น่าจะสวยอะทุกคนดูดิเมฆ กำลัง กำลังกำลังกำลัง <laughs> กำลังเยอะเหลือเกินนะกำลังผ่านเขาเขียวนะ โอ้วิวสวยอะผมว่า ตรงบริเวณแกรนด์แคนยอนน่าจะสวยนะเดี๋ยวพาไปแกรนด์แคนยอนดีกว่าระหว่างทางฮะพาแวะหน่อย ไปเรื่อยๆฮะมอเตอร์ไซค์ <laughs> แวะทุกที่ฮะที่เห็นที่คิดว่าสวยๆนะคือบรรยากาศแบบนี้มันไม่ใช่จะเห็นได้ง่ายๆนะทุกคนถ้าฝนไม่ตกแล้ว โอ้โห รู้สึกว่าศูนย์นี่จะเติมลมให้ผมแล้วเนี่ย รถนี่ดีดเลยตอนนี้เติมยางเติมลมยางแข็งไปฮะ ดีดปัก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 เลยตอนนี้ สิบโมงห้าสิบแล้วตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สามสิบเอ็ดองศา กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะที่ชลบุรีฮะ ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่ายเช่นเคยฮะเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปแกรนด์แคนยอนนะ บรรยากาศดีฮะเดี๋ยวพาน้องซ่าไปเช็คอินสักรูปสองรูปนะ แต่รอบนี้ผมจะไม่แวะร้านป้าแล้วเดี๋ยวป้าเก็บตังค์ผม ผมจะขี่ผมจะขี่ผ่าน ร้านป้าเลยรอบนี้เดี๋ยวพาเลียบทางรถไฟฮะ มาบ่อยเลยฮะ แต่ก็บรรยากาศมันไม่เหมือนเดิมนะทุกคนยิ่งถ้าฝนตกนี่บอกได้เลยว่าสวยงามฮะต้องช่วงเช้าๆนะต้องประมาณแปด เจ็ดเจ็ดแปดโมงกำลังสวยฮะ ตอนนี้ผมมาก็สายๆแล้วล่ะช่วงสาย โอเคไปได้ ถ้าผ่านร้านป้าถ้าป้าเรียกเนี่ยห้ามจอดนะป้าจะเรียกให้ไปจอดที่ร้านตัวเองแล้วก็จะเก็บค่าเช่ารถเอ้ยเก็บค่า ฝากรถนะ ป้าไม่ได้กินตังค์ผมหรอกรอบนี้นะ แต่วันนั้นผมจะไปถ่ายข้างในด้วยไงแกรนด์แคนยอนก็เลย เสียให้ป้าแกไปยี่สิบบาท ใกล้จะถึงแล้วถ้าถึงทางรถไฟก็ใกล้แล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยทุกคน เดี๋ยวต้องแวะปั๊มสีฟ้าหน่อย ปั๊มสีฟ้ากับ หมูปิ้งนะ ชอบมากเลยอร่อยมากเลย ราคาก็ถูกด้วยไม้ละสิบบาท สี่ไม้แถมข้าวเหนียวหนึ่งหนึ่งห่อหนึ่งถุงอะ นั่นไงทุกคนบรรยากาศ โอ้โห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  Forza แต่งนะเมื่อกี้ รถไฟมาไหมเนี่ยถึงทางรถไฟแล้วโอ้สวยอะตรงนี้สวย ไฟแสดงว่าผ่านได้ไฟเหลือง นั่นไงแรงนั่นอยู่ข้างหน้า วิวสวยมากวิวสวย จุดชมวิวเปิดใหม่ ไม่รู้ว่าเขาปิดทางหรือเปล่านะทางเลียบทางรถไฟเนี่ย ถ้าปิดก็ ก็ไม่ไปอะ <laughs> อะไรมากมายจ้ะ คอยดูเดี๋ยวป้าจะเรียกผมไหมวันนี้ โอ้ยยางแข็งมากแล้วตอนนี้ คอยดูป้าจะเรียกไหมเอามาลุ้นกัน จุ้ม <laughs> โอ้วันนี้ป้าไม่เรียกเลย <laughs> โอ้ก็มีการปรับปรุงทุกคน ปรับปรุงหรือเปล่าเนี่ยเหมือนจะทำรั้วกั้นนะ สวยก็สวย บรรยากาศ เนี่ย เสียดายนะเขาติดตัวนี้ไว้ไม่งั้นก็เอารถไปถ่ายข้างในได้นะ แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วทุกคน สวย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  เดี๋ยวถ่ายรูปลงซ่าสักสองสามรูปนะ เดี๋ยวหาจุดถ่ายก่อน ตรงไหนสวยๆโอ้ตรงนี้ ต้นไม้มันบังทุกคน ผมเห็นแล้วล่ะเมื่อกี้ ผมเห็นจุดที่จะถ่ายแล้ว เดี๋ยวพาไปเดินดูก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอาน้องซ่าไปถ่ายตรงนั้นนะ ไปทุกคน หุยไปได้ไหมเนี่ยน้ำเนี่ย ถ่ายแบบสดๆเลยนะไม่มีตัดต่อนะ เดินไปถ่ายไปฮะ นี่ฮะมันมีจุดที่ สามารถเข้าได้นะฝั่งนี้ ล็อกรถก่อนนะ ไม่ไว้ใจฮะ เนี่ยสวยปะ วิ่งดีกว่าฮะ ภารกิจนี้แบบรวดเร็วนะ ยังสวยเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง เดี๋ยววันไหนที่ผมซื้อกล้องสามร้อยหกสิบมาใหม่เนี่ย ผมจะเอามาถ่ายใหม่นะทุกคน โอ้โห ยังอลังการเหมือนเดิมฮะ สวยมากสวยมาก มาสักครู่กัน โอเค แค่มาเช็คอินนะ <laughs> โอ้โหน้องซ่าผมจอดไกลมากนะนู่นเลย โอ้ เมฆกำลังลงทุกคน สวยมากสวยมาก เดี๋ยวตัดไปที่น้องซ่าเราเลยดีกว่าโอเค อ่ะโอเคทุกคน เช็คอินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดินทางกลับนะตอนแรกก็จะรอรถไฟนะสิบเอ็ดโมงเก้านาที รถไฟไม่มาฮะแล้วก็รอเด้อ <laughs> ตอนนี้ผมก็เลยไม่รอดีกว่าไปเดินทางกลับบ้านของเรา เอารถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฮะก็ทางผ่านนะทางผ่านก็แวะหน่อย โอ้สาวเพียบเลย คนธรรมดานะวันนี้แต่ก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวอยู่ฮะ วันนี้ก็ป้าไม่เรียกนะไม่ต้องเสียยี่สิบบาทนะ ใครจะฝากรถก็ไปฝากกับป้าก็ได้ฮะมันก็ไม่แพงหรอกอุดหนุนกันไป ผมแค่แค่ผ่านมาเฉยๆนะ ก็เลยไม่ได้ฝากรถนะ มาหลายรอบแล้ว โอ้โหโอ้โหทาง เติมลม แข็งไปฮะ รถนี่ดีดแรงมากแต่ถ้านั่งสองคนก็โอเค วิวดีวิวสวยอะมาได้ครับ ถ้าจะให้ดีต้องมาช่วงเย็นทุกคนแล้วก็ช่วงเช้า แดดจะดีอะแสงกำลังได้อะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะถ้ามาช่วงสายๆนะแดดก็จะแรงอะ มันไม่ค่อยสวยทุกคน โอเคข้ามทางรถไฟอะ ตริงตริงรถไฟมาไหม ก็ยังรู้ในรถไฟมาจะถ่ายรูป ผมชอบรถไฟไม่ใช่อะไรหรอก จุ่ม คงไม่มาแล้วแหละ ไปเดินทางกลับบ้านของเรา อืมความรู้สึกนะหลังจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ย เครื่องเนี่ยมันรู้สึกมันเบาขึ้นทุกคน เร่งแป๊บเดียวได้มาแล้ว สตาร์ทติดง่ายด้วย รอบนี้โมตุนนะ ของเขาดีแน่นอน แต่ว่ายังไม่ใช่ตัวสุดของโมตุนนะเป็นตัวรองนะ แต่ก็สังเคราะห์ร้อยเหมือนกันแหละ รถผมก็เดิมๆไม่ได้ทำเครื่องแต่ถ้ารถที่ทำเครื่องมาแนะนำโมตุนน้ำแดงอะ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ตัวนั้นก็จะแพงหน่อย ขวดหนึ่งก็ สี่ร้อยกว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะหรือว่าราคาขึ้นแล้วก็ไม่รู้หกร้อยกว่าบาทมั้ง ไม่น่าใช่หรอก <laughs> เดี๋ยวรอบหลังผมจะเปลี่ยนเองนะทุกคน เปลี่ยนเองเปลี่ยนกรองเอง รอบนี้ก็ครั้งสุดท้ายที่เข้าศูนย์นะเช็คเอาประกันเฉยๆแต่ว่ามันไม่พังง่ายๆหรอกรถน่ะยากมากนะ รถเกียร์ออโต้ดูแลบำรุงรักษาได้ง่ายมากแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะแค่นี้ก็เขาก็จะอยู่กับเราได้นานนะ อยู่นู่นแหละยันลูกยันลูกบวชนะ ถึงทางเลี้ยวแล้วก็ให้จำที่นี่เสา ส่งสัญญาณนะ ถ้าจะเลยไปก็ได้ฮะตรงไปก็ได้ สำหรับผมผมจะไปเข้าเส้นบายพาสชลบุรีส่วนเลี่ยงเมืองนะ เอาบรรยากาศก่อนนะทุกคนเนาะ อย่างน้อยก็ได้เห็นภูเขาภูเขาอะ ยังไม่มีเวลาออกทริปอะยังไม่มีเวลาไป ที่ไกลๆเราก็มาหาที่ใกล้ๆบ้านของเราอะ พอได้บรรยากาศนะ พอได้ feel ก็บอกงั้น คือมันอยู่บ้านไม่ได้อะถ้ามี Forza เนี่ยมันไม่ได้อะมันต้องคิดออกตรงออกทริปคิดทุกวันนะในหัว พร้อมที่จะเดินทางไปเที่ยวกัน โอ้ไฟเขียวทุกคนไฟเขียว รอช้าอยู่ใหญ่ล่ะไฟเขียวเนี่ย ไปเดินทางกลับบ้านของเราฮะ